ถ่ายไป ขอยยังบ่ทันได้แอปเช่าเลย แอปเช่า
ไม่หาก่อน
มาดู แอปเช่า
เอฟโซ มาไป50ตัวนี่ เออบ่ว่าเป็นราคาเรียกกูวัน จ้า จ้า
ขอบคุณค่ะ
ถ้าใครออกมาแต่โดนๆมึงเว้ย
อันที่แรกว่าสิมาเป็นหางเครื่องฉันดอก บัดมาออกมาเราจะได้สิให้เล่นละครลิงวันนี้แม่ เปลี่ยนสถานการณ์ไม่ค่อยกันเลยอุกคือกันแน่เดี๋ยวนี้
เจิน
ที่เป็นหยังตั้ง
นะ
อันมึงเป็นโรคเป็นไข้หาโรคหกโรคนั่นก็ไข้อยู่เด้
เป็น
อันผัวเศร้าอยู่ในโรคพิธานผัวหายอยู่
เจ้าก็เป็นคือกันยุติ
เป็นบ่ได้เป็นโรค
โลกนี้หยังเราจะก็
เขาว่ากูเป็นลิง
โลกลิง
มันผัวว่าเศร้าได้แดงเนี่ย
ไปศัลยกรรมนาไหม
ไปสันเนี่ยโอ้ยนั่นมาเด้อขวัญเอ้ยอุ้ยย่าไป
สาธุ
สาธุเอามาใบเศร้าให้กลับขึ้นไป20 ล้าน เอามาใบร้อยให้กลับขึ้นไป 100 ล้าน
มาเวลานักร้องมาเอามาลานะ
อวยพรเพิ่นเนี่ย
สาธุเด้อผู้ใดเอาเงินมาให้
เอา
หายเจ็บหายไข้หายป่วยกันปวดแข้งปวดขากระเซ้าชะเด้อผู้เอาเงินมาให้
ว่านี่
สำหรับผู้บ่ท่านเอามาให้กันปวดแข้งปวดขากะนั่งปวดอยู่หันละ
มึงไหวพ่อเดี๋ยวเพิ่นมวนๆเนี่ย
อวยพรเอาแหละ
แอม
เนี่ย
บัดนี
เครื่องบิน้เลยมาเอาลิงไปนั่งนี่เลย
จะมีเลยมาวิจิตไปเผาไว้เลย
เครื่องบินไปจอดสนาม
อ้าวเบาไปลาย คิดเห็นหน้าผู้เปิ้นหมอนางหน้าตายไปลดลวงกะโยมเอ้ยหามลงเฮือนควงควงก็เลยได้ใส่กล่องฟาน ลักสักก่อนก็เลยใหม่ไฟลามร้อนจนตัวมูลละเห็นแต่ควันมืดเอาเหลือไว้แต่อัฐิ
อืม
ส่วนคนดีอยู่ทั้งหน้าเวทีเพิ่นมากินท่านสร้างอานิสงส์อยู่ทรง สาธุเด้อท้าวบุญทรงกงพานี่โอ้จะเป็นเฮียโนฮาแดก
ไม่หยังอ่ะ
อีหยังล่ะ เงินเหรียญบ่
โอ้ยเหรียญสิบกูเฮีย หรือนางน้อยธรณีผู้อาบน้ำไม่
ป้า เจ้าได้เงินเหรียญ
เออ
ป้ามันดีแล้วตัวได้เงินเหรียญ
อุ้ย มึงที่ว่าดีจังไหนมันดีน้ำหยัง
อมบ่เปีย เอาไว้กับอม
โอ้ ผมบ่เปื่อยเพิ่นว่ะ
เอาเลขเข้ามาเด้อตอนนี้พ่อสวกกำลังอำนวยอวยพร
ว่าเทว่า เออ อวยพรเร็วๆอวยพรเร็วๆ
เชิญนะลุงอาปาละเอาอาพอใหญ่ทั้งบ้านไก่บ้านไก่ทั้งบ้านเหมียบ้านตาอยู่ในนี่กี่คนล่ะ
เป็นพันๆ
ก่อนจะเดินดานโดนมาระบางกลางสนามมีคนถามกลางท่าระบางมาระบานป้าสิไปใส่ล้อทานสารคือล้นล้านมาคือเป่าคือฟังเจ้าจะไปอีหยังมาคือสีเป่าเป่าเดินเจ้ารถบาลันลอยหนึ่งด้านเจ้า เลยกาแต่ไหลไก่ว่าที่ไปฟังลำคณะเสียงอิสานพูน
ตึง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  ไอ้ยายจืนอวยพร
จ้าถูก
สาธุผู้เอาขึ้นมาให้
อายุดีมีแห้งเบอร์จุผูจุก้นนั่นล่ะแม่นบ่ได้งวดนี้เอางวดหน้า ตราบใดยังไม่หยุดออกหวย เราก็ต้อง
เอามาให้ก็ดีขึ้นกัน
เชียงดวงต่อไป จ้าเดี๋ยวสิลองชูฟังดอกกำลังเคลียร์กันอยู่
ใส่ตู ที่ไรเป็นผู้ที่เฮียดูแม่
โอ้ยไม่ได้ว่า
ใส่ปากไปกันได้ ที่ไรเป็นผู้โก้รูปรอหมอตามีวิชาการงานโยสูงเสียงฟังให้เงินทองไหลเข้าในกระเป๋าเจ้าจะขาดคือทุกท่าโอ้ยเจ้าจะไปพบพ่อความเบาบาบ่มี
เอาพี่ดอกคนเรื่องลิ้นยอกหักปัด
เคยเห็นแต่หมายอกหักมือ
จะไหนจะเอินไม่ใช่ลิงพะนะ จงภูมิใจเธอที่เกิด
เป็นลิง
บอกเอาเอง
กูจะมันว่าวันกูก็ว่าไม่รุดเดียว
ตั้งใจที่ไปหันด้วยแล้ว
เลขมาเด้อพี่น้องเลขมาเด้อ มุกไปมาหาเงินไปสัญญากันมาตัว ผู้ใดก็ว่าก็คือลิงคือลิงเล่าแล้วเขาไม่ได้คือลิงเด้
คือหยังจัด
มันคือสนี
อัน บอกนิทานให้พี่ให้น้องเขาฟัง
เอามันมีนิทานบอก
ว่าเจ้าเป็น
คือที่หลายๆโดนนับเงินตัวนี้เอง ก็เป็นจะเลือกโกรธให้
เอาบ้านเพิ่นจังเอาบ้านโต เอาบ้านโต แห้งเท่าแห้งเห่าหวดย่ำหนาวไว้สี
ไม่ยังล่ะ
เอามึงจังหลอกเพี้ยนดิ
ว่าโกรธจักต้องหลอกเพลงอย่าง
เอา
คือจังซีที่บอกนิทานนี่เรื่อง
แกเล่านิทาน
ไม่อย่างนี้
ว่ายยังมาสิร้องเพลง
ไผสิร้อง
กูนี่แหละ
เอากูก็ไผอยู่
กูก็ไผ
มาจากปากได้ละคือกู ปะตัวใส่จุกโกรธ
เอาหลายอย่างสุดแต่สุดหลายแหม่
มันลูกน้องใส่หัวตะกูหูคนชนน้อง